เพราะชีวิตเปรียบเสมือนการเดินทาง ถ้าเรามีเส้นทางที่ดี ชีวิตก็จะเดินหน้าสู่ความสำเร็จ คมนาคมเคียงข้างคนไทย Move on Together พัฒนาคมนาคมขนส่งเพื่อคุณภาพชีวิตของประชาชน กระทรวงคมนาคม ภายใต้การนำของรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี เดินหน้าพัฒนาระบบคมนาคมขนส่งของประเทศอย่างต่อเนื่อง เพื่อสร้างความสุขในทุกการเดินทาง ขับเคลื่อนการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน เพื่อเป็นรากฐานของอนาคต ภายใต้ยุทธศาสตร์การพัฒนาระบบคมนาคมขนส่งของไทย ระยะ 20 ปี พุทธศักราช 2561 ถึง 2580 เพื่อเป็นเข็มทิศในการดำเนินงาน เพื่อตอบสนองการพัฒนาประเทศ นายศักดิ์สยามชิดชอบ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ได้เร่งรัดพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน และบริการด้านคมนาคมขนส่ง เพื่อสร้างความภาคภูมิใจให้คนไทยทุกคน สั่งการคุมเข้มมาตรการควบคุมโควิด -19 รักษาความสะอาดในระบบขนส่งมวลชน พร้อมส่งเสริมการเดินทางวิถีใหม่ Transport New Normal ทุกคนต้องใส่หน้ากากทุกครั้งที่ใช้บริการ จัดให้มีจุดคัดกรอง เจลแอลกอฮอล์ล้างมือ ส่งเสริมการเว้นระยะห่างทางสังคม Social Distancing นั่งชิดได้ แต่ต้องยืนห่าง 30 เซนติเมตร พร้อมกันนี้ยังช่วยแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายในการเดินทางของประชาชน ในช่วงสถานการณ์โควิด -19 ด้วยการปรับลดอัตราค่าโดยสารรถไฟฟ้า ส่งเสริมความปลอดภัยบนทางหลวง ด้วยการนำยางพารากว่า 1 ล้านตัน มาเป็นส่วนผสมในการผลิตแผ่นยางธรรมชาติครอบกำแพงคอนกรีต ช่วยลดแรงกระแทกจากการชน ลดการบาดเจ็บ และยังช่วยสร้างรายได้ให้แก่เกษตรกรโดยตรงกว่า 30,000 ล้านบาท บรรเทาความเดือดร้อนจากปัญหาราคายางตกต่ำ ช่วยบรรเทาปัญหาภัยแล้งด้วยการจัดแจกน้ำกินน้ำใช้ให้พี่น้องประชาชนทั่วประเทศ พร้อมจัดหน่วยเคลื่อนที่เร็ว เพื่อดับไฟป่าที่อาจเกิดขึ้นตลอด 24 ชั่วโมง และจ้างแรงงานท้องถิ่นทดแทนการสูญเสียรายได้จากภัยแล้ง เร่งรัดโครงการขยายช่องจราจรบนถนนพระราม 2 เพื่อคลี่คลายวิกฤตจราจร เพิ่มความสะดวกและความปลอดภัยในการเดินทางของประชาชนให้แล้วเสร็จปลายปี 2563 เดินหน้าผลักดันโครงการทางหลวงพิเศษระหว่างเมือง สายบางใหญ่กาญจนบุรี เร่งรัดจ่ายเงินค่าเวรคืนที่ดินให้แก่ประชาชน พร้อมเดินหน้าการก่อสร้างอย่างต่อเนื่อง เดินหน้ากระตุ้นเศรษฐกิจไทยไม่ให้ชะงัก ด้วยการดำเนินโครงการก่อสร้างของกระทรวงคมนาคมอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้เกิดการจ้างงาน สร้างรายได้ให้แก่ประชาชน เพิ่มการขับขี่รถยนต์รวดเร็ว คล่องตัว ปลอดภัย ใช้ความเร็วได้สูงสุด 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง บนทางหลวงสายหลัก ขนาด 4 ช่องจราจรในช่องขวาสุด นำร่องถนนสายเอเชีย บูรณาการการพัฒนารถไฟทางคู่และทางหลวงพิเศษระหว่างเมือง ลดปัญหาการแบ่งแยกชุมชน ลดปัญหาติดขัดในการก่อสร้าง ส่งเสริมพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานให้เกิดประโยชน์สูงสุด เดินหน้าศึกษาใน 9 สายทาง ระยะทางรวม 5,030 กิโลเมตร ในขณะเดียวกัน กระทรวงคมนาคมได้เร่งผลักดันโครงการสำคัญในภาคตะวันออก เพื่อเสริมศักยภาพการเดินทางและโลจิสติกส์ รองรับการพัฒนาระเบียงเศรษฐกิจภาคตะวันออก EEC เพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจ ยกระดับคุณภาพชีวิตประชาชน ดังนี้ ยกระดับระบบราง ส่งเสริมการเดินทางและโลจิสติกส์ ส่งเสริมการเดินทางและการขนส่งสินค้าด้วยรถไฟทางคู่ ส่งเสริมการท่องเที่ยว กระจายรายได้สู่ท้องถิ่น พร้อมตอบโจทย์การเดินทางกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยรถไฟความเร็วสูง เชื่อม 3 สนามบิน เชื่อมต่อการเดินทางทางรางและทางอากาศในพื้นที่ EEC นอกจากนี้ยังเดินหน้าพัฒนาพื้นที่โดยรอบสถานี ตามแนวคิด Transit Oriented Development หรือ TOD ซึ่งเป็นการใช้ที่ดินให้เกิดประโยชน์สูงสุด พร้อมนำร่องที่สถานีพัทยา เพื่อช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจ ยกระดับคุณภาพชีวิตประชาชน เสริมศักยภาพทางหลวง ส่งเสริม EEC และการท่องเที่ยว เปิดให้บริการทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหมายเลข 7 ช่วงพัทยามาบตาพุดเชื่อมเมือง เชื่อมเศรษฐกิจ ส่งเสริมการท่องเที่ยว พร้อมต่อขยายเส้นทางเพื่อเพิ่มโครงข่ายให้ครอบคลุมสู่ทุกภูมิภาค เพิ่มขีดความสามารถท่าเรือไทย ส่งเสริมการท่องเที่ยวทางทะเล กระตุ้นการท่องเที่ยวชายฝั่งภาคตะวันออก ด้วยการพัฒนาท่าเรือและเส้นทางเดินเรือท่องเที่ยว Thailand Riviera เพิ่มศักยภาพการท่องเที่ยว ยกระดับท่าเรือแหลมฉบัง ให้เทียบเท่าท่าเรือชั้นนำระดับ World Class ด้วยเทคโนโลยีระบบการขนส่งแบบอัตโนมัติ Automation และส่งเสริมการขนส่งสินค้าทางราง เพื่อเปิดประตูการค้าจากไทยไปสู่โลก พร้อมดูแลชายฝั่งทะเล ด้วยการพัฒนาเขื่อนป้องกันการกัดเซาะชายฝั่ง และเสริมทรายป้องกันการกัดเซาะชายหาดเพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยว และรักษาทัศนียภาพชายฝั่งของทะเลไทย เพิ่มศักยภาพท่าอากาศยาน สู่การเป็นศูนย์กลางการบินของภูมิภาค พัฒนาท่าอากาศยานอู่ตะเภาเป็นท่าอากาศยานพาณิชย์หลักแห่งที่ 3 ของประเทศ ยกระดับสู่การเป็นศูนย์กลางการบินภาคตะวันออก Aviation Hub ของไทยในภูมิภาค ยกระดับฝีมือแรงงานในอุตสาหกรรมการบิน ด้วยการพัฒนาศูนย์ฝึกอบรมบุคลากรด้านการบิน และอวกาศอู่ตะเภา พร้อมเปิดให้นักท่องเที่ยวกลุ่ม Special Tourist Visa เดินทางเข้าประเทศ ด้วยการตรวจสอบข้อมูลเที่ยวบินที่ได้รับยื่นขออนุญาตทำการบินเข้าออกประเทศ ให้ตรงกับการกำหนดเที่ยวบินของกระทรวงการต่างประเทศ เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยว กระตุ้นเศรษฐกิจไทย กระทรวงคมนาคม มุ่งมั่นพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน ด้านการคมนาคมขนส่งของประเทศ คมนาคมเคียงข้างคนไทย ในทุกการเดินทาง เพื่อเป็นความภาคภูมิใจ ร่วมสร้างชาติไทยให้ก้าวหน้า อย่างมั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน คมนาคมเคียงข้างคนไทย Move on Together.